สวัสดีครับพี่น้องมองไปชาวอีสานบ้านนอกของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับผม ครับเจอนี่เช่นเคยครับค่ำวันนี้ก็ วันที่15ครับพี่น้องวันที่15พรุ่งนี้ก็หวยออกละ เมื่อวานต้องบอกว่าเซ็งเป็ดเลยถูกหวยเลยเมื่อวาน สาเหตุก็เอาขึ้นปะทะกันครับระหว่างจอมมารบู กับไอชาติ ปรากฏว่าจากข้อสันนิษฐานก็คิดว่าไอชาติมัน เจอลมโหดลมนรกครับผมแล้วก็สนูมันขาดมันก็เซไปครับ เซไปตัดเชือกไอ้จอมมารบู ก็ถือว่าเกมไปครับจอมมารบูไม่รู้จะมีใครมาเจอหรือเปล่า ถ้าเจอเขามาให้ก็ดีครับแต่เขาไม่เอามาให้ก็เราก็ไม่รู้จะว่าไงครับผม ตกไกลอยู่พอสมควรละดูทรงละผมไปหาไงก็ไม่เจอเมื่อเช้าเซ็งเลย เก็บผมวันนี้ก็เอาไอ้ชาติครับผม ไอ้ชาติอยู่ฐานปล่อยจรวดแล้วครับเตรียมพร้อมแล้ว ลมล่างลมส่งก็น่าจะมีอยู่ครับช่วงนี้ ค่าลมก็จะ drop ลงอีกนิดนึงครับช่วงเวลา 18 นาฬิกา 19 นาฬิกา หลังจากนั้นรอบกลางคืนก็น่าจะลมสวยอยู่ครับพี่น้อง น่าจะลมสวยอยู่ โอเคผมไปดู detail ว่าวกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง 16:45 นาทีครับพี่น้อง นี่ครับไอ้รักชาติครับผมไอ้รักชาติ ตัวเก่าของผม อยู่ฐานปล่อยจรวดแล้วครับ วันนี้ก็ ขอแบกสนูคันใหญ่ขึ้นมาครับผม แบกสนูคันใหญ่ขึ้นมา ใบสนูก็เป็นสีแดงครับไม่ใช่ไปรษณีย์ไทยเด้อเป็นใบสีแดงทำใหม่ ได้มาจากตลาดครับ มาลองฟังเสียงดูครับว่าจะเป็นยังไง สนูคันนี้ก็ น้ำหนัก2 ขีดครับผม2 ขีดพอดี คันเก่ามันขีดหนึ่ง คันที่เคยใส่ไอ้ชาติเนี่ย มันขีดหนึ่งพอดี เป๊ะ เพิ่มขึ้นมาอีกสักขีดครับแล้วก็เอาหัวลงนิดนึงดูมันจะแบกขึ้นไหมเจอคันแข็งๆบ้างครับนี่ คันแข็งๆบ้าง2 ขีด โอเคผมลุยกันเลยดีกว่า จะอยู่เปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ปล่อยเชือกไว้หมดแล้วครับพี่น้อง เปลี่ยนใจดีกว่าครับผมเปลี่ยนใจดีกว่าวิ่งเอาดีกว่า ลมล่างมาช่วยเติมอยู่ครับพี่น้อง ใช้ซาเล้งเนี่ยถ้าว่าวมันหัวสักเนี่ย โอกาสพังมีสูงครับเพราะว่ากว่าจะเบรกอยู่ ต้อง 100% จริงๆครับซาเล้ง ต้องมั่นใจ ว่ามันหัวไม่สัก แต่วันนี้ผมเปลี่ยนสนูพอดี เปลี่ยนคันสนู ใส่เพิ่มเข้าไปอีก1 ขีด ขืนเอาซาเล้งวิ่งเนี่ย เกิดหัวสักมาแล้วเบรกไม่อยู่ว่าวพังเรียบร้อย เดี๋ยวมันจะเกมเปล่าๆครับผมวิ่งเอาดีกว่า วิ่งเอาจะได้รู้จังหวะว่าวด้วย โอ้ขึ้นโคตรชันเลยครับพี่น้องนิ่งเลยทีเนี้ย เจอหัวใหญ่เข้าไป1 ขีดนิ่งเลย ปกติหัวอันเก่าเนี่ย มันจะสายแล้วป่านนี้อันนี้ไม่สายเลยครับ นิ่งอย่างเดียวเลย นิ่งรอลมครับผมนิ่งรอลม ลมบนก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับลมบนวันนี้ อันนี้ตอนยังไม่ค่ำครับลมก็มาเรื่อยๆอยู่ตอนนี้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation.
ลมบนยังไม่ดีเท่าไหร่ครับน้องลมบนเบามากเลยครับ ว่าวไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า นี่ครับอยู่ต่ำๆนี่ครับว่าว ลมบนไม่มีเลยครับผม มีเบาๆ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันถึงจะมาครับผม ก็อยู่โคตรต่ำเลยครับ กลัวลงยิบหาย ครับพี่น้องกำลังดวกขึ้นแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง รอชมด้วยกันครับว่าสนูจะเป็นไงคืนนี้ ว่าตอนนี้ก็เริ่มสายหาลมแล้วลมบนยังไม่เสมอเท่าไหร่ เกือบลงครับเมื่อกี้ ต่อดีว่าวเด็กกันเลย ว่าว น้องไก่อูครับน้องไก่อู ว่าวก็อูอูเหมือนไก่ครับ เจอปัญหาแล้วเชือกคล้องแล้วครับว่าวยังไม่ขึ้นฟ้าเลยมองไปเห็นเชือกคล้องหางแล้ว เดี๋ยวให้เซียนกันเป็นคนวิ่งครับว่าวน้องไก่อู เซียนกัน เซียนกันลูกพ่อใหญ่ดิด ปลดออกปลดออก เดี๋ยวหางกันไปน้ำเสียกเด้ เอา ไปแล้วอีปังอ่ะ เสลางงางลางงาง โอ้ย หางของ ขาดซ้ำ บ่อยู่ดอกบ่อยู่ดอกเอาไหมเอาไหมเอาไหม หางมันของ เอาแบบมือว่านไหมมันขึ้นดีเราได้มือว่านเขียดเข้าไหม
เอามาว่าแต่มันแล่น
ว่านเข้ามันกลมโพดแต่ว่ามันขึ้นดีอยู่ ปรับเข้าลงอีกหน่อย
มันคือเบาอยู่
มันหนักแต่ว่าคันนั้นน่ะกูไอ้หัวสุดมันเล่นหางเนาะ
อันนี้ลงสุดเลย
เออลงสุดเลย
โอ้ขยอมันเสียแล้วมึง
ว่าไปกูแหละ บอกกูสงสัยกูเหลาฟังนี่ออกหลายโพด
มึง
เดี๋ยวกูแกะอันนี้
กลับไปใส่ไหม
ฮะ
ไปทางนี้
เออบ่ทางให้มันเอียงมาทางเก่า
มึงไปเรียนมึงกูตาย
ว่ากูแล่นทันนี่ดีสุดของเนาะ
โอ้ยแล่น เร็ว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 แล่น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  แล่น อ๋อยังละงานขึ้นไปทางพูดแล้วบานเนี่ย พูดแลนไปพูดแลนไปพูดล่ะ อยู่วะ อยู่ไปย้อนพูดล่ะไปย้อนพูดล่ะไปย้อนรอยตะลาพูดล่ะ เอาครับว่าวเด็กๆอยู่แล้วครับว่าวเด็กๆขึ้นไป น้องไก่อู ว่าวน้องไก่อูครับบักไก่อู ไปแล้ว สนูปะทะครับสนูผมคืนนี้แหละตัวเนี้ย กำลังใส่หัวดุกดิกดุกดิกเหมือนปลาดุกครับว่าวเขา หางก็น่าจะประมาณ50 เมตร หัวนี่สูดจำเลยครับหัวสนูสูดจำเลย ใส่ยอยนิดนึง เก็บลมบนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ว่าวผมนู่นครับอยู่บนนู่น เริ่มขยับขึ้นบนแล้ว แสดงว่าลมบนเริ่มมาแล้วครับผม ครับว่าวสองห้องเด็กๆกำลังดองแดงดองแดงอยู่ครับผม นี่ครับสองห้องเซียนกันครับ สองห้องเซียนกันหรือน้องกันครับผมนี่ ว่าวประมาณ 1.75 เมตรครับพี่น้อง ประมาณ1.75 เมตร ทรงสวยงามครับ สีขาวดำ จวดครับสายจวด สนูก็เป็นใบพลาสติกครับนี่ ใบพลาสติกเล็กใบแบบนี้มันจะดังดีมากครับพี่น้องไม่ต้องขูดเลย นี่ครับ หัวขี้สูตรสีดำครับผม จวดแน่นอนครับจวดแน่นอนสำหรับว่าวเซียนกัน ดูนะครับว่าจะไงครับ ก็หย่อนตัวนั้นเสร็จก่อนครับผมหย่อนตัวนั้นเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ไปวิ่งโรงเรียนครับผม หางผ้าเหลืองครับ หางผ้าเหลือง โอเคครับผม ลมบนถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับพี่น้องว่าวอยู่ต่ำๆครับผม จวดมาเป็นบาดๆครับลม จวดมาเป็นบาดๆ โอเคครับผม ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ลงมาเฉยครับดูครับพี่น้อง อยู่ดีๆก็ลง มันหนักตรงครับมันขึ้นไม่สูง ลงมาแล้วว่าน้องไก่อู ลมบนต้องบอกว่าบ่อยากพลาดครับลมบน ดีที่ผมหย่อนไว้สูงครับผมหย่อนไว้สูง มีโอกาสล่อนลมสูงอยู่ครับตอนนี้ เมื่อกี้ก็จะลงแหล่ไม่ลงแหล่เหมือนกัน ดูผู้ส่งว่าวนะ ว่าวตัวนี้มันใหญ่กว่าสองห้องตัวเมื่อกี้ครับ ปีกรับลมก็เยอะ อาจจะอยู่ครับถ้าไม่อยู่ก็ต้องโทษลมบนอย่างเดียว นี่ครับยอยว่าวเขา เหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่งเลย รอดูด้วยกันครับ อยู่ไม่รู้อยู่เรื่องครับอยู่ไม่อยู่รู้เรื่อง เขาบอกไว้ใจเขาเปลี่ยนให้ผู้ไม่ทรง <laughs> มีการเปลี่ยนคนส่งครับมีการไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น จับเข้าเสียกวาวดึงก้อนมันคลอง หมุนสนัวหมุนสนัว
เอาไป รอล้มก่อนมาสั่นว่า
รอลมพื้นก่อน ไปแล้ว เอาอยู่บ่อยู่แต่ว่าปีมันอ่อนได้อยู่อยู่ดอก
ใจเบาใจหนี
เต้นต่ำตางได้ไหม
พี่น้องอยู่แล้วครับผม สำหรับว่าวน้องกัน ว่าวมันพอประคองตัวเหมือนกันครับพี่น้อง พอประคองตัว ลมบนยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ขอไปขยับว่าวกันครับผมไปขยับว่าวก่อน ขยับว่าวออกจากว่าวสองห้องเซียนกันก่อนครับ คืนนี้ปะทะกันแน่นอนครับสนูไม่รู้ของใครจะเป็นของใครครับผม หรือว่าจะมุ่นอุ้ยปุ้ยครับ รอดูครับพี่น้อง ขยับว่าวออกนิดนึง ครับพี่น้องมีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ นกใหญ่ครับผมนกใหญ่วิ่งชนในชาติครับ วิ่งชนในชาติหัวสะบัดหมุนติ้วติ้วลงงงเลยครับผมขนาดลมไม่แรง เกิดมีเหตุการณ์นกยักษ์ครับวิ่งชนว่าวผมก็เลยต้องเอาลงครับผม เดี๋ยวเอาไอ้เขียวครับ เอาไอ้เขียวไปขึ้นดีกว่า ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่าไอ้เขียวรอลมล่างมาก่อนไอ้ชาติเอามาเก็บแล้ว หลังจากนกใหญ่บินชนสนู หมุนติ้วติ้วติ้วลงอย่างน่าใจหายครับงงเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวออกไปวิ่งกับน้องกันครับวันนี้มีน้องกันมา วิ่งเป็นเพื่อน ชวนแน่นอนครับผมชวนแน่นอนรอชมครับ มาพี่น้อง4 ทุ่มเลยวันนี้ ขึ้นไม่ขึ้นรู้เรื่องครับผม ถ้าขึ้นก็จะผ่านการนวดปีกคืนนี้ถ้าไม่ขึ้นก็ ไม่เป็นไรครับเก็บว่าว ไป เขียว จอมมารเขียวครับพี่น้องจอมมารเขียว เสียของวะ โอ้ เหมือนจะอยู่ครับผมเหมือนจะอยู่ ได้นวดปีกแล้วคืนนี้ ลมหนักๆครับตัวนี้มันถึงจะอยู่ครับเพราะว่า มันยังไม่เคยผ่านการนวดปีกครับพี่น้อง นวดช่วงเช้าก็ ลมมาแป๊บเดียวครับผม เอามีลุ้นครับมีลุ้น มีลุ้นครับผมมีลุ้นจวนแน่นอน โอ้ขึ้นดีจ้ะ แต่ว่าเซ่ว่ะ
มันเซฟแล้วมันอยู่ไปใส่ว่าวหลาย
มันเซ่หรอกเดี๋ยวขึ้นก็เอาไปทางขึ้นเอาถือไว้ ยุ่งยากเลยครับพี่น้องให้น้องกันเป็นคนปล่อยเชือกครับ ปล่อยเชือกสุดฤทธิ์เลย ว่าวก็อยู่แล้ว มันไม่ผ่านการนวดปีกครับว่าวมันเป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง สนูนี่สุดยอดเลยครับ ครับตัวว่าว เกียร์พี่น้องขออนุญาตจนว่าวครับผมจนแน่นอนไปครับพี่น้องผูกว่าวแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ครับเซียนกัน ขอบคุณเซียนกันอย่างมากครับวันนี้ที่มาส่งว่าวให้จนแน่นอน สายอนุรักษ์ว่าวไทยครับเซียนกันของเรา ผูกไว้เดินวัดเลยครับเพราะว่าว่าว อาการแรกครับเพิ่งเจออาการแรก เดี๋ยวไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา ขยับหัวเอา ขยับหัวไปได้ค่อยจัดการเขาแก้อาการครับ ตอนนี้ใช้เขาธรรมดาอยู่ เขาธรรมดา โอ้สนูหวายสายจวดนี่ของแท้จริงๆครับ หวายอีปังพ่อใหญ่บุญสม หวายอีปัง ใบแตกดีนักครับก็เลยเอามาทำใบเล็กซะเลย เก๋พี่น้องลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับเข้าบ้านกันครับผม สวัสดีครับจวนแน่นอน สบายดียามเช้าพี่น้อง โอ้ลั่นยันเช้าครับผมลั่นยันเช้าสนู สำหรับไอ้ เขียวฟิโกโร่ครับผมไอ้เขียวฟิโกโร่ เมาขึ้น4 ทุ่มเมื่อคืน สนูไหวอีปังเสียงสนั่นหวั่นไหวครับ เป็นอันดับหนึ่งของหมู่บ้านเลยเมื่อคืนดังอยู่ดวงเดียว เหมือนว่ามันจะมีอาการหนักหัวนะครับพี่น้อง เสล่างง่างล่างง่างอยู่ อาจจะต้องใช้เขาแก้อาการครับผมอาจจะต้องใช้เขาแก้อาการ หรือไม่ก็ต้องลองขยับหัวลงก่อนครับลองขยับหัวลงดู มันจะยังเซไหม ถ้ามันยังเซอยู่ก็ต้องใช้เขาแก้อาการ สวยงามครับไอ้เขียวครับ เขียวตัดเหลือง ยันหว่างครับวันนี้ยันหว่าง ผมครับว่าวน้องกัน สอดแจ้งเหมือนกันครับแต่ว่าสนูเขาดับครับ สนูเขา หัวสนูเขาดับเขาไม่ใส่กาวปีกไก่ครับมันก็เลยหัวออกหมด หัวออกหมดสนูก็เลยไม่ดิ้นครับจบเลย ตั้งแต่เมื่อคืนละ ว่าวก็ หย่อนสูงกว่าของผมอีกครับของผมหย่อนต่ำๆเอง นี่ครับ สำหรับไอ้เขียว ฟิโกโล โอเคพี่น้องแค่นี้นะครับเดี๋ยวสายๆค่อยลง สายๆค่อยลงครับ คลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้องป้องไปสวัสดีครับผมจวดแน่นอน สนูมันบอกจวดๆครับเมื่อกี้